เรานะครับก็จะ มีด้วยกันหลากหลายชนิดของพืชนะครับ อันนี้ก็จะแพน จะให้แพนให้ดูก็บรรยากาศรอบๆก่อนแล้วจะอธิบายให้ฟังครับอันนี้ก็เป็น สะพาน ด้านล่างด้านข้างกับป้ายนะครับป้าย นี่เป็น พระอาทิตย์กำลัง จะลับขอบฟ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนมะนาวนะครับสวนมะนาวในวงบ่อ นะครับครับสำหรับแพลนในปีนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการขยาย คันนา นะครับ ขยายคันนาของ ศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับ บนคันนานะครับ เราก็จะให้ปลูกกล้วยนะครับปลูกกล้วยตะไคร้ นะครับ มะเขือแล้วก็พริกนะครับ ให้มีของกินบนคันนานะครับซึ่งคันนานี้ก็จะกว้างประมาณสัก2 เมตรครึ่งถึง3 เมตรนะครับ ส่วนในแปลงถ้าแปลงแรกเลยคือแปลงซ้ายมือนี้นะครับ ซ้ายมือนี้ ก็จะปลูก ข้าวโพดนะครับ จะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับข้าวโพดข้าวเหนียวขาว กับข้าวโพดข้าวเหนียว สีม่วงนะครับ สองสีนะครับ ซึ่งเราก็จะเอาผลิตภัณฑ์ข้าวโพดนี้ไปแปรรูปอีกทีหนึ่งนะครับ แปลงนี้นะครับ ส่วนแปลงด้านขวามือนะครับ แปลงด้านขวามือนี้ที่เห็นเสาอยู่นะครับ ทั้งสอง เราจะแบ่งออกเป็นพืช2ชนิดครับ ชนิดแรกก็คือถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาว ซึ่งเราก็จะให้ขึ้นค้างนะครับทำค้างไว้อยู่ ส่วนอีกชนิดหนึ่งก็คือบวบนะครับ บวบเหลี่ยม ซึ่งบวบเหลี่ยมนี่ก็สามารถจำหน่ายได้ในราคาดีนะครับ ตอนนี้เราเตรียมเพาะเมล็ดไปเรียบร้อยแล้ว ภายในสัปดาห์นี้เราก็จะให้เขา เอาลงแปลงนะครับ ผม ส่วนที่เห็นเป็นซุ้มสวยๆนี้ก็ ให้ ป่าชาวบ้านนะครับ ได้ให้มาทำเป็นซุ้มเพื่อที่จะ ให้ขึ้นค้างบวบกับถั่วนะครับ ถั่วฝักยาวเหมือนกันนะครับบนนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังงอกนะครับ บวบ กำลังงอก นะครับ ก็ให้ขึ้นค้าง นะครับ ก็เป็นซุ้มสวยงามนะครับ อันนี้ก็สำหรับ การ ปรับภูมิทัศน์ของศูนย์เรียนรู้อีกทีหนึ่ง ส่วนตรงคันนากลางนี้นะครับ ก็จะให้ปลูกพวก ของกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือตะไคร้นะครับ แล้วเราก็จะให้ลงจะได้มีของกินมะละกออีกครับมะละกอ นะครับ แปลงนี้นะครับ แปลง ข้างๆตรงข้ามกับแปลงที่จะให้ลงบวบและถั่วฝักยาวครับ เราก็จะปลูกฟักทองกับแตงโมนะครับ ฟักทองกับแตงโมและส่วนแปลงเล็กนู่นเราก็จะให้ปลูกหอมแดง หลังจากที่เก็บผลผลิตจาก พืชผักพวกนี้แล้วครับ ก็จะต้องเตรียมแปลง ที่จะปลูกข้าวนะครับ ปลูกข้าว ซึ่งในปีนี้นะครับ นอกจากจะมีข้าวมะลิดำหนองคายนะครับ ข้าวกข43นะครับ ก็จะมี ข้าว สันป่าตองนะครับข้าวเหนียวสันป่าตองนะครับซึ่งเราจะอนุรักษ์พันธุ์ไว้นะครับซึ่งเป็นพันธุ์ที่สามารถงอกได้ดีใน เจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่แห่งนี้ครับหลังจากที่เราได้ปรับปรุงดินนะครับ มีการปลูกปอเทืองมีการ เอาแหนแดงมาลงนะครับซึ่งทำให้ดิน นั้นดีขึ้นนะครับ ตึงไนโตรเจนลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นแผนการผลิตในแปลงนานะครับซึ่ง หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวได้แล้วเราก็ จะใช้พืชใช้น้ำน้อยนะครับ พืชหลังนานะครับ ส่วนบริเวณรอบๆแปลงนะครับรอบๆแปลงนะ ตอนนี้เราก็ได้ให้ลงทั้งมะเขือมะละกอนะครับในนี้ในคลองไส้ไก่ก็จะมีปลานะครับมีมะม่วง ครับมะม่วง และพืชอื่นๆนะครับมะขามเทศก็มีครับมะขามเทศนนไทย นะครับที่เห็นริบๆนั่นกล้วยนะครับกำลังเจริญเติบโตและกำลังออกปลีนะครับปลีกล้วย ด้านนี้ก็ มะม่วงก็กำลังโตนะครับ มะม่วงก็มีหลายพันธุ์นะครับผม ส่วนในแปลง ในคลองไส้ไก่นี้ครับก็ ยังมีน้ำเหลืออยู่ครับก็ปลาก็ได้อาศัยอยู่นะครับ อันนั้นเป็นแผงโซลาร์เซลล์ นะครับแผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์ก็ใช้สูบน้ำนะครับมะพร้าว นะครับ มะพร้าว ตอนนี้มะพร้าว หลังจากที่ ตั้งแต่มาอยู่ครับมะพร้าวไม่ได้กินนะครับจนกระทั่งเราได้เอาชนะโลงนะครับชนะโลงโดยการแนะนำของพี่หนุ่มของ เกษตรที่สูงนะครับซึ่งแกดูแลที่ศูนย์สูงทุ่งหัวช้าง พอชนะโลงมาลงได้สัก4 เดือนนะครับมะพร้าวติดจั่นแล้วก็ ออกลูก นะครับออกทลายดกมากครับตัดไปแล้ว2 รอบนะครับตอนนี้ มะพร้าวก็ได้ผลดีแสดงว่าชันโรงนี่ช่วยในการผสมเกสร ได้ผลผลิตดีนะครับชันโรงเพราะนั้นก็จะแนะนำให้เลี้ยงกันนะครับ ชันโรงนี่เพราะฉะนั้นในสวนแห่งนี้ก็จะไม่ใช้สารเคมีในการ ฆ่าแมลงใช้ยาฆ่าแมลงเราจะไม่ใช้นะครับอันนี้ก็จะเป็นซุ้มซึ่งเราจะให้ลง มะละนะครับปลูกมะละกับ ถั่วพูกับถั่วลันเตานะครับ ส่วนข้างในก็เป็นปลูกผักกาดหอมอิตาลีนะครับ ส่วนด้านข้างนี้ตอนนี้ให้ลงถั่ว นะครับถั่วฝักยาวขึ้นค้าง นะครับก็จะได้กินนะครับ ส่วนที่เห็น นี่ก็มีมะเขือนะครับตอนนี้ก็เก็บ มะเขือกินได้ทุกวันนะครับมีลูก ถ้าท่านใดที่ ว่างๆก็มาเก็บไปกินได้นะครับผม อันนี้เป็นแปลงพืชปลูกรักษานะครับของโครงการอพสทนะครับของอบต.นาทรายอันนี้ก็จะเป็นฝ้ายนะครับที่เราปลูกรักษาอยู่ฝ้ายตอนนี้ก็สามารถเก็บ ผลผลิตได้แล้วนะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนรอบๆสระน้ำนะครับ รอบๆสระน้ำซึ่งตอนนี้น้ำก็ลดลงไปเยอะนะครับแล้วก็จะมีปลูกหมากนะครับท่านนายก ท่านก็ให้นโยบายนะครับปลูกหมากซึ่งตอนนี้ก็กำลังเจริญเติบโตนะครับ ได้ผลดีนะครับ กล้วยนะครับ ตอนนี้ก็ออกผลผลิต นะครับ ออกปลีอยู่ครับกล้วยนะครับเนี่ยได้ปลีแล้ว ได้ปลีกล้วยแล้วก็เครือ แต่ก็ยังเนื่องจากว่าดินเป็นดินก้นบ่อนะครับ ดินที่เราขึ้นมาจากก้นบ่อจึงทำให้ความอุดมสมบูรณ์นั้นยังค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ปุ๋ยคอกในการเสริมนะครับมะเขือ ก็กำลังออกผลผลิตเป็นอย่างดีนะครับ ดูนะครับ นี่ ก็ได้ลูกมะเขือออกลูก ก็ค่อนข้างดกนะครับ ตอนนี้กำลังออกดอกแทบทุกต้น ก็มาสามารถเก็บกินได้นะครับ กล้วย อันนี้ก็เป็นพืชปลูกรักษาอีกชนิดหนึ่งนะครับ ปลูกรักษาอีกชนิดหนึ่ง คือหมังคาอุยนะครับหมังคาอุยนี้ก็ตอนนี้กำลังออกดอกนะครับต้นหมังคาอุยซึ่งเป็นพืช ที่ใช้มีสรรพคุณทางยาอยู่นะครับ อันนี้เป็น ไผ่ดำนะครับไผ่ดำ กำลัง แตกกิ่งก้านนะครับ นี่ก็อีกไผ่ชนิดหนึ่งครับสร้างหม่นนะครับกำลังออก นะครับอันนี้ด้านข้างนี้ก็เป็นลำห้วยนะครับ ลำห้วยที่ไหลมาจากเขื่อนวังล่องนะครับ ซึ่งเมื่อเช้าได้ไป ทำแนวกันไฟกันครับที่ป่าวังล่องนะครับ ทีนี้ต้นหมังคาอุยนะครับหมังคาอุย ที่พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ หมังคาอุย เป็นพืชปลูกรักษาอีกชนิดหนึ่งนะครับของ อบต.นาทรายนะครับในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ก็มีอยู่4กอมีอยู่3กอนะครับ3กอก็ กำลังจะขยายพันธุ์นะครับ เพื่อขยาย ไปในชุมชนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปลูกกล้วยบน คันบ่อนะครับกล้วยบนคันบ่อ อันนี้เป็นต้นอะโวคาโด นะครับพันธุ์พื้นเมือง อันนี้มะม่วงนะครับมะม่วง แล้วก็มะขามเปรี้ยว นะครับมะขามเปรี้ยว กำลังแตกใบอ่อนนะครับ นี่มะม่วงนี่อันนี้ติดผลแล้วนะครับนี่ ติดผลน้อยๆนะครับ ต้นเล็กๆก็เริ่มติดผล เป็นได้จากการตอนนะครับ กิ่งตอน กิ่งชำกิ่งตอน นี่ กล้วย ก็เนื่องจากว่าเป็นดินก้นบ่อนะครับ การเจริญเติบโตก็อาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรแต่ตอนนี้ เราได้เอาปุ๋ยหมักเอานะครับ ที่เกิดจากการเลี้ยงสัตว์นะครับ เลี้ยงหมูนะครับ ตอนนี้ก็ สามารถปรับปรุงดินพืชก็สามารถ แตกใบอ่อนได้นะครับ นี่กล้วยนะครับ อันนี้ก็ได้เครือแล้วนะครับ ได้เครือ ครับได้เครือ ก็ยังไม่แก่ดีนะครับ นี่ก็ต้นอ่อนนะครับ อันนี้เป็นต้นไม้ที่ท่านผู้ว่าอดีตผู้ว่าครับท่านสันติธรยิ้มละไม ท่านได้มาปลูกไว้ เมื่อปีปลายปี 65 นะครับเมื่อประมาณที่17 ธันวาคม 2565 นะครับ ก็เจริญเติบโต เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นหน้าแล้งครับ หน้าแล้ง ตอนนั้นก็ เมื่อได้รับฝนลงมาก็พืชก็เริ่มผลิใบนะครับผมนี่ก็ อันนี้ต้นหมากนะครับ มีประมาณ 40 ต้นนะครับ รอบสระนะครับ40ต้นกำลังจะปลูกเพิ่มนะครับปลูกเพิ่ม ท่านนายกท่านก็ได้ ให้นโยบายให้ปลูกหมากเพิ่มนะครับผม อันนี้ก็เป็นพืชปลูกรักษาชนิดหนึ่งครับ คือมะขามป้อม นะครับมะขามป้อม ซึ่งก็มีอยู่ประมาณ 30 ต้นนะครับมะขามป้อม กำลังแตกใบนะครับแตกใบอ่อน หลังจากที่หน้าแล้งได้ผลัดใบไปตอนนี้กำลังติดผลิใบอ่อน ซึ่งเราก็ได้เอา ปุ๋ยคอกครับจากการเลี้ยงหมูต่อนนะครับ เอามาปลูก เอามาลงมาปรับปรุงดินนะครับคันบ่อก็ทำให้สภาพดินดีขึ้นนะครับ พืชก็เจริญเติบโตดี อันนี้เป็น หมากนะครับ หมากที่อยู่รอบๆบ่อนะ กำลังรอตาย นะครับผม นี่ก็พาทัวร์นะครับ พาทัวร์รอบๆศูนย์เรียนรู้ ในวันนี้นะครับนี่ต้นเป็นต้น มะขามป้อม อันนี้เป็นป้ายนะครับ เป็นป้าย รักษานะครับมะขามป้อม มีวิตามินสูงครับแก้ไอแก้เจ็บคอ ครับก็สนองพระราชดำริโดยองค์การบริหารส่วนตำบลนาทรายนะครับผม ต้นมะขามป้อมก็กำลัง คาดว่าปีหน้าก็จะได้ผลผลิตนะครับจะให้ลูก ด้านนี้นะครับก็เป็นโซนของ ฐานการเรียนรู้อีกฐานหนึ่งนะครับก็เป็นการเลี้ยงสัตว์ละ ฐานการเลี้ยงสัตว์ซึ่งเคยเลี้ยงไก่กับหมูนะครับ แต่ปรากฏว่าไก่นั้นโดน สัตว์พื้นถิ่นอีกอันหนึ่งก็คืองูเหลือมนะครับกินอันนี้เป็นปุ๋ยหมักนะครับเรา เอาขี้หมู แกบนะครับที่เกิดจากการเลี้ยงหมูเนี่ยเอามาผสมคลุกเคล้ากับขี้วัวแล้วก็ เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับก็เป็นปุ๋ยคอกชั้นดีนะครับ อันนี้ก็ได้นำไปใช้ ในแปลงครับตอนนี้ก็ อีกไม่นานเราก็จะทำ รอบใหม่นะครับรอบใหม่เราก็จะเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักอีกรอบนึงครับตอนนี้ก็ปลูกให้ปลูก ผักกาดหอมอิตาลีนะครับผักกาดหอมอิตาลีครับรอบๆข้างหน้านี่นะครับ นี่ครับ ข้างหน้านี้นะครับ นี่เป็นฐานการเรียนรู้ที่4นะครับ การเลี้ยงหมูหลุมนะครับ ศูนย์การเรียนรู้ห้วยแม่ฮูของเรา นี่นะครับ เจ้าหมูน้อยนะครับหมูต่อน อันนี้หมูดำเฉยๆนะครับนู่นนะครับหมูต่อนจะมีอยู่2ตัวตัวเมียนะครับ ตัวเมีย2ตัวกินอิ่มกันแล้วกินอิ่มแล้วก็นอน นอนสบายใจ นอนสบายใจกันเลย ส่วนเจ้านี้ก็เป็นหมูดำนะครับหมูดำ ไม่รู้ว่าจะเป็นหมูดำคุโรบุตะหรือเปล่า ใช่ไหมไอ้อุด <laughs> เล่นเพลินเลย หิวไหมหิวไหม นะครับ ก็ กาดหอมนี่ก็ คาดว่าอีกไม่นานก็จะเก็บผลผลิตได้นะครับก็ไปกินได้ ครับอันนี้ก็เป็นฐานการเรียนรู้ นะครับทั้งหลาย เดี๋ยวจะพาชมอีก ทิศทางหนึ่งนะครับหลังจากที่เราได้ไป โดยรอบแล้วอันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหลังนะครับด้านหลังศูนย์เรียนรู้ นะครับด้านหลังศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับ ก็จะมี ที่เห็นนะครับ นี่ครับต้นจันผา ต้นจันผาเป็นทิวนะครับต้นจันผาเป็นทิว นะครับเป็นทิวปลูก ก็ปลูกเพื่อความสวยงามครับไม้ประดับ หายากครับไม้ประดับต้นจันผา นะครับ ต้นจันผานะครับ จันผา ใบไม้ต่างๆนี่เราก็ให้เอาไปทำเป็นปุ๋ยครับไปทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับตอนนี้ก็เอาไป ใส่ไว้ใน เราทำเป็นหลุมนะครับทำเป็นหลุมไว้อันนี้ก็เป็นพืชปลูกรักษาอีกชนิดนึงครับเอื้องแลวนะครับ เอื้องนางแลว ซึ่ง เนื่องจากว่าเจอกับปัญหาความแห้งแล้งนะครับ ก็เลยไม่อาจจะไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะครับ เอื้องนางแลว นะครับ อันนี้ก็ได้ให้เด็กๆได้ กวาดใบไม้กองรวมๆกันเดี๋ยวเราจะไปใส่เป็นปุ๋ย หมักนะครับเป็นปุ๋ยหมักนี่นะ เนื่องจากว่ามีปริมาณที่เยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นซุ้มอีก2ซุ้มนะครับด้านหน้าศูนย์ฐานเรียนรู้ที่1นะครับ ก็จะให้ปลูกมะระกับ นะครับมะระ นะครับมะระกับมะระขี้นกนะครับเป็นมะระขี้นกใหญ่นะครับผม นี่เป็นฐานการเพาะกล้าแบบประณีตนะด้านหน้านะครับผม ก็ยังมีอนุสรณ์ของ ท่านอดีตหัวหน้าหนุ่มนะครับหรือผอ.หนุ่มในตอนนี้ครับคุณชัยวัฒน์นะครับท่านก็ได้เอา มะเดื่อฝรั่งมาไว้ให้นะครับ เหลืออยู่2ต้นซึ่งตอนนี้กำลังออกลูกนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นป้ายนะครับป้ายศูนย์เรียนรู้ ห้วยแม่ฮูนะครับ มะเดื่อก็กำลังออกลูก ครับก็ต้องขอบคุณหัวหน้าหนุ่มเป็นอย่างสูงนะครับหรือท่านผอ.ชัยวัฒน์นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ไปประจำการอยู่ที่อบต.เหมืองหม้อนะครับ จังหวัดแพร่ อันนั้นก็เป็นป้ายนะครับเป็นป้ายใหญ่ บริเวณสระน้ำนะครับอันนี้เป็น จุดไฮไลท์ของเรานะครับจุด เช็คอินของเรานะครับผม อันนี้ก็เป็นภายในฐานการเรียนรู้ที่1นะครับฐานการเรียนรู้ที่1เพาะ กล้าแบบประณีตนะครับ อันนี้ก็เป็นผักเคลนะครับผักเคล กับสวีชาร์ตนะครับสวีชาร์ต3สีนะครับอันนี้สวีชาร์ตสีชมพูสวีชาร์ตสีเขียวแล้วก็สวีชาร์ตสีแดงนะครับ นะครับผม อันนี้ก็เป็นบวบนะครับบวบเหลี่ยมนะครับกำลังงอกนะครับก็จะให้ขึ้นค้าง ส่วนค้างกลางนี้นะครับก็จะให้เป็น ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นแตงกวาครับจะให้ขึ้นแตงกวาขึ้น ค้างครับส่วนด้านริมนั้นจะเป็นมะระจีนนะครับด้านริมนั้นจะเป็นมะระจีน การเพาะกล้าผัก แบบประณีตนะครับ อันนี้เป็น มีทั้งที่เราเพาะเองแล้วก็เราได้จัดหามานะครับโดยไปที่ นี่ที่เราเพาะเองนะครับ ยังไม่ได้แยกนะครับก็จะมี คะน้ายอดนะครับมะเขือยาวม่วงมะเขือยาวเขียวนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักกาผักที่เราได้ จัดหามานะครับ มีหลากหลายชนิดนะครับอันนี้ก็เป็นการขยายพันธุ์พืชนะครับโดยเฉพาะเน้นเรื่องไม้ประดับนะครับไม้ประดับไว้ใช้ในกิจกรรมต่างๆนะครับ ส่วนอีกฐานเรียนรู้หนึ่งซึ่งเราอยากจะให้ท่านได้เห็นนะครับ ซึ่งเป็นฐานเรียนรู้ที่ เป็นที่น่าภาคภูมิใจของศูนย์การเรียนรู้ห้วยแม่ฮูเป็นอย่างยิ่งนั่นคือการผลิตมะนาวในวงบ่อนะครับ ซึ่งตอนนี้เอาหน้ามากครับเอาหน้าเจ้าของมากเลย ติดตั้งแต่ยอดไปจนถึงโคนลำต้นเลยครับกิ่ง ทุกกิ่งเลยครับดกมาก นะครับต้นนี้ก็ไม่ต่ำกว่า20ต้น20ลูกนะครับ30ลูกได้นะครับเคยนับดู นะครับ ทุกยอดเลยครับนู่น ยอดนู้นก็2ลูก3ลูก นี่ครับ ขนาดยอดที่อยู่บนพื้นนี่ก็ยัง ไม่ต่ำกว่า 6-7 ลูกนะครับนั่นนะครับต้นนี้ไม่ต่ำกว่า30ลูก ซึ่งถ้าขายได้ก็น่าจะ ลูกหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 4-5 บาทนะครับ ฐานการเรียนที่2นะครับการผลิตมะนาวในวงบ่อซีเมนต์แต่อันนี้น่าจะเป็นส้มโอครับส้มโอ ออกลูกใหญ่เลย นะครับ นี่ ดกมากครับมะนาว ช่อหนึ่งไม่ต่ำกว่า 5-6 ลูก 1 2 3 4 5 6 7 8นะช่อนี้8ลูก ช่อนี้อีกนะครับ นี่ก็ติดนะครับติดดกมากครับมะนาวปีนี้ ดินเนื่องจากว่าดินปรับการปรับปรุงดินของเรานะครับเราใช้ดินปุ๋ยหมักที่เราผลิตเองนะครับปุ๋ยคอกที่เราผลิตเองผสมกับเชื้อราไตรโคเดอร์มาครับ ก็ช่วยทำให้เชื้อราไม่มีเกิดการระบาดของเชื้อรานะครับ นะครับนี้เราก็ให้มีการตอนกิ่งนะครับตอนนี้กำลังออกราก ก็สามารถ เอาไปปลูกขยายพันธุ์ได้ครับนี่ครับ ยอดนี้ก็3ลูก3ผล นะครับยอดนี้ ปีนี้มะนาวดก มะนาวดกมากครับผม กิ่งนู้นก็ไม่ต่ำกว่า5ลูกนะครับกิ่งนู้นนะครับนู้น นะครับ เป็นที่น่าชื่นใจนะครับปีนี้มะนาวในวงบ่อของศูนย์การเรียนรู้ของเรานะครับ ศูนย์การเรียนรู้ห้วยแม่ฮู ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านนายก วิบูลย์นะครับที่ได้ให้การสนับสนุน นะครับ จัดหางบประมาณมานะครับในเรื่องของคนงานมา ช่วยดูแลนะครับ ขอบคุณทางสภาด้วยนะครับทางสภาที่ได้ อนุมัติงบประมาณนะครับ ในปี 2568 และ 69 ครับซึ่งจะมีแผนในการปรับปรุง นะครับ การบริการของศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ให้ครบวงจรนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ Smart Farmer นะครับการ จัดการเรื่องน้ำการให้น้ำการ ดูแล โดยใช้ระบบของเกษตรอินทรีย์นะครับเราจะไม่ใช้เกษตรเคมี นะครับ เราจะไม่ใช้เกษตรเคมีนะครับเราจะใช้เกษตรอินทรีย์ ก็ต้องขอบคุณนะครับทาง พี่น้องประชาชนนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับการทำงานของศูนย์เรียนรู้ห้วยแม่ฮูนะครับได้ให้ เกียรติมาเยี่ยมชมแล้วก็มาใช้บริการกันนะครับ ซึ่งคาดว่า ปีหน้านะครับศูนย์เรียนรู้ห้วยแม่ฮูของเราก็จะมีผลผลิต ที่หลากหลายในการได้อย่างครบวงจรนะครับผม ครับก็วันนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับขอได้รับความขอบคุณนะครับจากทางกองส่งเสริมการเกษตรองค์การบริหารส่วนตำบลนาทรายสวัสดีครับ